สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูอ้อมทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับรายวิชาภาษาไทยอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับสระแอ อย่าลืมกลับไปฝึกอ่านฝึกเขียนให้คล่องๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นคุณครูอ้อมจะมาในเนื้อหาอะไร ไปดูกันเลยค่ะ นักเรียน ไปข้างในได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นั้นคุณครูอ้อมจะพานักเรียนไปทำแบบฝึกหัดสระพาเพลินอีกแล้วค่ะ วันนี้คุณครูอ้อมจะขึ้นในหัวข้อเรื่องสระโอ นักเรียนออกเสียงตามคุณครูอ้อมนะคะ สระโอ เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูอ้อมจะพาอ่านบทกลอนเจ้าโอนะคะ เจ้าโอ เจ้าโอ ตัวโตจริงหนา สูงใหญ่เข้าท่า นำหน้าใครใคร นี่ก็คือรูปของสระโอนะคะ นี่ไงสระโอตัวอ้วนของเรา ทีนี้ให้นักเรียนระบายสีภาพให้สวยงาม แล้วหาคำที่ประสมสระโอ ฝึกอ่านเขียนนะจ๊ะคนเก่ง เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้นักเรียนหาคำที่ประสมสระโอ แล้วนำมาเขียนในบรรทัดช่องว่างนี้นะคะ เขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะ และนี่ก็คือ จ๊ะเอ๋สระโอนะคะ ให้นักเรียนตัดตามรอยประแล้วพับ จากนั้นตัดคำไปติดใน 3D Go ให้ตรงกับภาพค่ะ และนี่ก็คือรอยประนะคะ นักเรียนให้ผู้ปกครองตัดให้นะ และนี่ก็คือจำนวนคำที่เขากำหนดมาให้นะคะ มีคำว่า ยอโอ โย คออะคะ อ่านว่า โยคะ คำที่สองค่ะ รอโอโร ตออีตี อ่านว่า โรตี คำที่สาม มออีมี บอโอโบ มีโบ คำที่สี่ มอโอโม หอโอโห อ่านว่า โมโห และคำที่ห้า ลอโอโล มออามา อ่านว่า โลมานั่นเองค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างที่คุณครูอ้อมตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้มันจะเป็น 3D สามารถเปิดได้เนาะ และนี่ก็คือคำที่ครูตัดมาแล้วนะคะ จากนั้นให้นักเรียนเขียนวันที่แล้วก็คำว่าสระโอให้เรียบร้อย จากนั้นเราจะเอาสระโอ 3D โกเนี้ยมาติดลงในสมุดนะคะ นักเรียนจะใช้กาวน้ำก็ได้นะ หรือจะเป็นเยื่อกาวชนิดบางก็ได้นะคะนักเรียน ติดลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นเรามาจับคู่คำกับภาพให้ตรงกันเลยค่ะ รูปที่1คือรูปอะไรคะ โยคะนั่นเองค่ะ นักเรียนก็ทากาวเลยค่ะ ทากาวคำว่าโยคะ จากนั้นได้แล้วเนาะ จากนั้นให้นักเรียนนำมาติดตรงนี้ ตรงข้างในคำว่าโยคะนั่นเองนะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ น่ารักไหมเอ่ย ต่อไป รูปที่2คือรูปอะไรคะ โมโหนั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูอ้อมก็จะติดกาวน้ำตรงนี้นะ จากนั้นก็นำมาติดตรงนี้เลยค่ะ นี่ไง ต่อไปคำนี้คำว่าอะไรคะ ตรงนี้ โรตีนั่นเองค่ะ นี่นะคะคำว่าโรตี จากนั้นทากาวเลยค่ะ ไม่ต้องหนามากก็ได้นะ นี่แล้วนำมาติดตรงนี้เลยค่ะ นี่ไง น่ารักใช่ไหมเอ่ย ต่อไปคำว่าอะไรคะ ลูกศรชี้มาตรงนี้คืออะไรคะ มีโบนั่นเอง นี่นะคะ คือคำว่ามีโบ ทากาวเลยค่ะ ทากาวเสร็จแล้วให้นักเรียนนำมาติดเลยค่ะ นี่นะคะ และสุดท้ายคือคำว่าอะไรคะ โลมานั่นเองค่ะ นักเรียนก็ทากาวเลยค่ะ แล้วก็มาติดตรงภาพของโลมาเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็คือ 3D โกสระโอจ๊ะเอสระโอนั่นเองนะคะ ทีนี้มาฝึกอ่านกันเลยค่ะ คำที่1โยคะ คำที่2โมโห คำที่3โรตี คำที่4มีโบ และคำที่5โลมาค่ะ ทีนี้นักเรียนอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ